Corner. He is twenty-nine years of age, one hundred seventy-nine centimeters tall, with a professional fight record of thirty-two fights, twenty-four wins, representing Lithuania.
มัน ก็ต่อลุ้นกันต่อ ครับกับเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรี คู่ต่อไปโอ้โหขยับน้ำหนัก ไปที่เจ็ดสิบเก้ากิโลกรัมครับ
Please give it up for Paulius Leonjevas.
นักสู้จากยุโรปตะวันออกครับ ลิทัวเนีย พอลิอุส เลออนเจวาสครับแหม มานี่แบบ หน้าตาหล่อเลยครับพอลิอุส สาวๆเห็นนี่ก็ จิกหมอนได้ครับ วัยยี่สิบเก้าปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรครับ
และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ สิบเก้า ปีจากสุราษฎร์ธานีประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ชกมาแล้ว สามสิบ ไฟต์ชนะ ยี่สิบสอง ขอเสียงปรบมือให้มงคลชัย สอสิงห์คีรี from Thailand
นักชกกำปั้นคมจากสุราษฎร์ธานีครับมงคลชัยสอสิงห์คีรี วัยทีนเอจครับสิบเก้าปีครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ครับเทียบสัดส่วนดูครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าโอ้โหน้ำหนักนี่เจ็ดสิบเก้ากิโลครับโอ้ใหญ่มากครับ อายุนี่ต่างกันสิบปีครับ คนนี้ยี่สิบเก้าครับส่วนคนนี้สิบเก้าปีครับ แหมประสบการณ์นี่ก็ ใกล้เคียงครับ คนไทยนี่ต่อยมวยมาตั้งแต่เด็กครับ ส่วนต่างชาตินะครับฝรั่งครับ ฝึกมวยตอนอายุยี่สิบกว่าๆแน่เลยครับพอลิอุสครับ
โอ้ดูด้านหลังของพอลิอุสนี่สักยันต์ไว้เต็มแผ่นหลังเลยนะครับ เรื่องอักขระเรื่องของความเชื่อ
ต้องมาดูครับว่าจะช่วยอะไรได้ไหมครับ อ่ายิ้มครับมงคลชัยครับ
โอ้โหหมัดน่ากลัวครับพอลิอุส
อ้าว ที่ขาแกนี่ก็
แหมต้องบอกว่าลายพลอยเลยครับพอลิอุส
มงคลชัยก็มีครับ ที่ด้านหลังครับแต่อาจจะไม่ มากเท่าพอลิอุสครับ
หัวแข้งขวาไปครับ ต้องระวังหมัดของพอลิอุสนะครับ
นี่ครับจังหวะกระแทกยับซ้ายของมงคลชัยครับทำได้ดีครับ ทะลุกาดตลอดครับ นี่ครับหนึ่งสอง ยับซ้าย โอ้แต่ พอลิอุสก็มีลูกหนักมาขู่ครับ โอ้โหเตะพับนอกครับ
อ้าวเกี่ยวไว้ครับโอ้โหคืนด้วยแข้งขวา โอ้ยหมัดขวาครับ อย่ารับเยอะครับ พอลิอุสนี่หนักธรรมชาติอยู่แล้ว
แต่ดูจาก ลักษณะการออกอาวุธของพอลิอุสนี่เป็นประเภท แม่เน้นหวังผลทุกลูกครับส่วนมงคลชัยครับ เลาะเล็มไปเรื่อยๆครับ แม่แยกเขี้ยวคุยครับพอลิอุส มงคลชัยบอกมา
โอ้โหหมายคู่เจอแข้งขวาของพอลิอุส ยกกาสูงนะครับพอลิอุสครับไม่ประมาทนะครับ โอ้ยเตะ
เตะหลุด นะ ก็โดนนะครับเตะหลุด หมัดซ้ายดีครับพอลิอุส
คนละทีคนละคำครับ
อ่า แม่เป็นทีของมงคลชัยบ้างแล้วครับ เตะหลุดอีกแล้วครับพอลิอุสเตะหลุดบ่อยๆไม่ดีครับเปลืองแรงครับ โอ้มีเลือดกำดาวหรือเปล่าครับพอลิอุส
โอ้โหเจอขวาของมงคลชัยไปอีกครับ โอ้โหเลือดกำเดาตอนนี้เริ่มจะไหลออกมาแล้วครับพอลิอุส
ก็อยู่ที่มงคลชัยแล้วครับ แม่ช่วงท้ายปลายยกแล้วครับ
หมดยกซะก่อน โอ้โหการต่อสู้กันระหว่างสองยักษ์ใหญ่จริงๆครับ
นี่ครับหนุ่มจากสุราษฎร์ครับมงคลชัยส.สิงห์คีรีขณะที่หนุ่มจากลิทัวเนียครับ พอลิอุส เลออนเจวาสดูภาพช้าครับแลกหมัดกัน
ดูภาพช้าครับนี่ครับปัดหนึ่ง สอง สาม สี่ครับในช่วงต้นยกนี่เร็วเหลือเกิน ลูกนี้เตะหลุดครับเจอแข้งขวาของมงคลชัย
โยกเป็นเมทริกเลยครับ มงคลชัย
ไปกันต่อครับยกที่สอง มวยหนักๆใหญ่ๆแบบนี้ต้องตั้งใจดูให้ดีครับอวสานการต่อสู้นี้มาได้ตลอด โอ้เวียนซ้ายปลายขวาแล้วครับพอลิอุส
ก็โดนทั้งคู่ครับ หมัดกระแทกซ้ายโอ้มีตั้งศอกอีกครับ
โอ้ยเลือดมาแล้วครับบริเวณคิ้วซ้ายครับเลือดยิ้มมาแล้ว
โอ้ยศอกเดียวนี่เห็นผลเลยครับมงคลชัย
รู้หรือยังครับรู้หรือยังว่าตัวเองแตก โอ้โห เห็นอย่างนี้ก็อุ่นใจนะครับมงคลชัยน่าจะอุ่นใจนะครับเห็นเลือดของพอลิอุส
ก็ต่อยสบายๆครับแต่ต้องระวังหมัดนะครับ แหมกำปั้นนี่ ไม่เข้าใครออกใครครับ
เจอหมัดโป้งเดียวเปรี้ยงเดียวนี้ปิดฉากง่ายๆอ่ะกรรมการครับ
อ่ะให้ หมอดูหน่อยครับ แล้วหมอก็บอกว่าสบายครับ <laughs> แหม
แหมภาษาวัยรุ่นก็บอกว่าสิวๆแล้วครับแผลแค่นี้อ่าลุยเลยครับพอลิอุสต่อยอ้าวโอ้โห
อ้าว
หลับเลยครับแบบนี้
โอ้โห ไป กองอยู่ที่
โอ้โหภาษาเหนือก็นับซาวกับบอลุกเลยครับเรียบร้อย จบแล้วครับ
หลับสนิทเลยครับ
โอ้โหไปแย่รังต่อรังแตนก่อนนะครับไปต่อยเอาพอลิอุสนี่ไปสอกเอาพอลิอุสนี่ เรียกว่าแตกก่อนนะครับ
โอ้ยแล้วดูต้องดูภาพช้าครับ
ไปดูกันอีกครั้งครับนี่คือช็อตน็อกนะครับโอ้โหโดนกระหน่ำหนักๆครับหลังจากที่ให้หมอมาดูครับพอลิอุสแกก็คงเสียวนะครับว่าจะโดนจับแพ้กันเลยรีบกดเลย
กดซ้ายเต็มๆครับดูอีกทีครับ ก็ยังยิ้มอยู่นะครับมงคลชัยและจากนั้นครับ นี่ครับ ซ้ายเข้ากระโดงคางครับโหหลับเลยครับ อีกทีครับดูช้าๆครับ ไอ้ยังยิ้มอยู่ครับมงคลชัย ปั๊บกาตกครับ โอ้โหไม่ แม่ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ตาลอยเลยครับลูกนี้
Winner by way of knockout in round number two from the blue corner.
แล้วก็เป็นนักสู้จากลิทัวเนียครับพอลิอุส ลีออนเจวาสครับชนะ Knockout ไปในยกที่สองครับแบบมีเลือดกลับบ้านครับ